แล้วก็คือพี่นาตาลีใส่มงบนหัวให้เสร็จปุ๊บ ก็ต้อง first walk ในฐานะ Miss Universe Thailand เดี๋ยวพูดแล้วก็ขนลุกอยู่นะ แล้วชีก็เดินไปค่ะ ชีก็เดินโบกมือ โชคดีนะยังจำ บล็อกกิ้ง ได้ คือตอนนั้นอะสติหลุด everything หลุดหมด แต่ชียังจำ บล็อกกิ้ง ได้ว่าชีจะต้องเดินไปโบกมือทางไหนเข้าใจปะชีก็เดินไปโบกมือ โบกมือ everything อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินกลับมาที่เดิม แล้วก็กลับมายินดีกับเพื่อน คือตอนที่อยู่กับเพื่อนข้างหลังอ่ะ ก็เดี๋ยวจะเล่าเรื่องตลกให้ฟัง เพื่อนข้างหลังก็แบบวีนาดีใจด้วยนะ นี่ก็หันไปโอ้ยขอบคุณนะกำลังจะหันหลังไป แล้วก็ยายเดียว เดียวบอกอย่าหันหลัง แล้วก็นึกขึ้นได้ เพราะว่าอะไรรู้ปะ ตอนที่ซ้อมกันอะ ตอนลองไฟใช่ไหม บอสให้มาซ้อม แล้วก็ตอนนั้นลพบุรีไหมลพบุรีได้ตอนลองไฟได้เป็นประกาศเป็นผู้ชนะไง แล้วลพบุรีก็มายืนอยู่ตรงที่จังหวะที่วีนายืนนั่นแหละ ก็คือเพื่อนจะแสดงความยินดีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วลพบุรีก็หันหลัง เสร็จบอสก็บอกว่าใครหันหลังใครนะฟังนะครับ ใครที่ได้มงกุฎแล้วหันหลังไปให้กับกล้องนะครับ เดี๋ยวรองหนึ่งจะมาปฏิบัติหน้าที่แทน <laughs> แล้วพอตอนนั้นอะพอวีนาหันหลังนี้ใช่ไหมวีนาหันข้างอย่างนี้กำลังจะไปกอดเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมยายเดลรีบเลยยายเดลบอกพี่วีนาหันหน้ามา <laughs> เพราะชีรู้ คือแล้วบอสบอกว่าใครที่เพื่อนกระโดดกอดเพื่อนแล้วมงกุฎเพื่อนหล่น จะให้รองหนึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนอย่างนี้เลย แล้วก็เพื่อนก็เลยไม่กล้าที่จะมากระโดดกอดไม่กล้าที่จะมาแบบทำอะไรแรงๆเข้าใจปะนี่คือเหตุผลว่าทำไมนะคะ นี่ <laughs> ทุกคนกลัวหมด เพราะว่ากลัวชีจะได้มาชีรอแปดปี เพื่อนก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะไปทำให้ชีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเป็นเรื่องตลกอ่ะ ขอบคุณยายเดลใช่ไหม คือเราก็อยากจะหันไปกอดเพื่อน เพราะยายเบนซ์ก็มาอยู่อยู่ข้างๆ ขอบคุณสติกเกอร์ค่ะ อันยองอาเซโย เป็นภาษาเกาหลีอ่านไม่ออกอ่ะ เออ แล้วเพื่อนก็มาข้างๆยายเบนซ์ยายทุกคนแองจี้อะไรมาบอกวีน่าดีใจด้วยนะ นี่ก็แบบหันข้างๆ กลัวเพื่อนคิดว่าหยิ่งมาก แต่ว่าแบบชีไม่กลัวมงกุฎหลุดด้วย ชีกลัวหันหลัง ชีกลัวไป everything เข้าใจปะเพื่อนก็แบบวีน่าดีใจด้วยนะ นี่ก็หันไปแบบข้างๆอ้าวพี่ขอบคุณ แล้วก็หันไปคือเป็นที่มานะคะ ว่าทำไมดิฉันถึงนิ่งมากวันนั้นอ่ะ <laughs> อย่างแรกก็คือมัวมงจะต้องอยู่บนหัวใช่ไหมห้ามหันหลัง everything นะคะ ก็บางทีก็เป็นคนที่ทำอะไร ตั้งใจเกินก็จะเป็นคนแบบนี้ นิดนึง <laughs> ชีอึ้ง ก็คือตอนแรกแบบโอ้ยขอบคุณสติกเกอร์นะคะ คุณควอนตัมดีใช่ไหม ขอบคุณนะคะ แล้วคือชีก็เลยแบบมีอะไรอยู่ในหัวเยอะมาก ชีก็เลยแบบ everything เกิดขึ้นจริงไหมอ่ะยังไงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายก็ออกมาเป็นแบบที่เห็นนะคะ สัญญานะคะว่าถ้าได้มงครับ <laughs> สัญญา ขอบคุณนะคะป๋าเบิร์ดขอบคุณค่ะ วันนั้นป๋าเบิร์ดมาดูแล้วก็ให้เงินด้วย คนละพันสองพันป๋าเบิร์ดบอกว่าไม่มีอะไรมาให้ก็หยิบเงิน ให้เงินละพันสองพันขอบคุณป๋าเบิร์ดนะคะ เออถ้าครั้งต่อไปถ้าชีจะได้มงจากที่ไหนก็ตามชีจะพยายามหัวเราะและยิ้มให้มากกว่านี้โอเคไหมถ้าสมมติ ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะเออก็คือกลับไปดูแล้วก็จริงๆมันก็น่าจะยิ้มหัวเราะหน่อยได้ปะ <laughs> นะคะของขวัญฉ่ำมากขอบคุณค่ะคือคือร้องไห้อ่ะบอกตรงตอนประกาศก็คือกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริงๆแล้วก็มันมีเรื่องเล่า